ครับตอนนี้เราก็จะมาคุยกันอีกลักษณะหนึ่งก็คือเครื่องมือวาดรูปต่างๆนะครับในการทำงานกับ Presentation เนี่ยเราต้องใช้ตัวนี้ค่อนข้างที่จำเป็นมากทีเดียวอย่างเช่นการวาดรูปสี่เหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมการใช้ลูกศรนะฮะเรามาดูกันวิธีการสร้างนั้นทำยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้ท่านตรวจสอบนิดหนึ่งนะครับว่าท่านมีเครื่องมือลักษณะอย่างนี้ที่หน้าจอของท่านหรือเปล่าตัวที่เรียกว่า Drawing Tool นะฮะ จะมีรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับทุกที่สามเหลี่ยมไม่มีมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมนะครับถ้าไม่มีเนี่ยนะฮะให้ท่านไปที่เมนู View นะครับเสร็จแล้วเลือกที่ Toolbar ที่ Toolbar เนี่ยแล้วท่านดูที่เครื่องมือที่เรียกว่า Drawing นะครับ ถ้ามีเครื่องหมายถูกอยู่แสดงว่าปรากฏอยู่ที่จอของท่านแล้วถ้าไม่มีเนี่ยให้ท่านคลิกนะครับแล้วก็จะมีปรากฏ Toolbar ตัวนี้ออกมานะครับโอเคทีนี้เรามาดูกันค่อยๆดูกันนะครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เครื่องมืออันแรกที่อยากให้ดูนะครับก็คือ ที่เป็นเส้นเห็นไหมฮะเส้น หรือว่าเส้นลูกศรนะครับในเครื่องมือตรงนั้นเนี่ยโดยพื้นฐานในการทำงานกับเครื่องมือตรงนี้นะฮะเราจะใช้การลากพื้นที่เป็นหลักนะครับคือคลิกที่เครื่องมือนั้นนะครับคลิกที่ปุ่มของเครื่องมือที่เราต้องการอย่างเช่นต้องการจะสร้างลากเส้นนะครับแล้วคลิกที่ตัวเส้นนะครับเสร็จแล้วก็มาที่พื้นที่ของสไลด์เสร็จแล้วลากพื้นที่วิธีการลากพื้นที่คือกดเมาส์ปุ่มซ้ายมือค้างเอาไว้นะครับปุ่มซ้ายมือค้างเอาไว้พอกดค้างเอาไว้เนี่ยนะฮะแล้วก็ลากพื้นที่ นะครับไปถึงได้พื้นที่ตามที่ต้องการแล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อยมือนะฮะไม่ใช่ปล่อยเมาส์โทษทีปล่อยปุ่มนะครับเราก็จะได้พื้นที่ของเส้น ลากเส้นตรงก็ได้เส้นตรงถ้าเราเลือกที่เส้นลูกศรเราก็ได้ลูกศรนะฮะ ในกรณีเดียวกันกับตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่าเป็นวงกลมนะวิธีการสร้างสี่เหลี่ยมก็คือเราจะลากพื้นที่นะฮะเหมือนกันไปเลือกที่เครื่องมือเสร็จแล้วก็ไปที่พื้นที่งานเสร็จแล้วก็ลากพื้นที่ในการทำงานเราก็จะได้พื้นที่ออกมาจะได้เป็นรูปตัวนั้นออกมานะครับ โอเคทีนี้ มีเครื่องมือที่น่าสนใจนะฮะที่อยากให้ท่านทราบก็คือ Auto Shape นะครับที่ Auto Shape เนี่ยนะฮะ Auto Shape เนี่ยจะมีเครื่องมือหลากหลายทีเดียวลองง่ายๆโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยวิธีการทำงานก็คล้ายที่ผมคุยไปแล้วก็คือ ไปที่เครื่องมือนะฮะเราไปที่ Auto Shape นะครับ เสร็จแล้วลองเลือกที่ Basic Shape นะครับที่ Basic Shape แล้วก็เลือก สักหน้าตาเครื่องมือสักตัวหนึ่งขึ้นมานะฮะพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราไปที่พื้นที่งานเสร็จแล้วลากพื้นที่เราก็ได้รูปทรงนั้นๆนะฮะ Auto Shape คือรูปทรงสำเร็จรูปนะครับเขาก็จะทำให้เป็นรูปทรงที่เราเลือกตามที่เราเลือกเอาไว้นะฮะอันนี้คือ Basic Shape หรือว่า Auto Shape นะครับทีนี้มีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากจะคุยให้ทราบก็คือว่า ในกรณีที่ท่านต้องการสร้างเส้นเชื่อมต่อระหว่างชิ้นงานนะครับระหว่างสมมติผมว่ามีสี่เหลี่ยมผมมีสี่เหลี่ยมสองรูปแล้วผมต้องการจะเชื่อมโยงสี่เหลี่ยมนี้เข้าด้วยกันนะครับคือมีเส้นเข้าด้วยกันวิธีการที่ยากลำบากคือท่านไปสร้างเส้น เส้นตรงนะฮะเชื่อมโยง 2 จุด นะครับแต่ทีนี้วิธีการที่ง่ายกว่าก็คือว่าเราจะใช้ไปที่ Auto Shape นะครับเราจะใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะฮะเรียกว่า Connectors ที่ Connector เนี่ยนะฮะท่านเลือกที่ตัวแรกของ Connector เลยนะฮะปุ่มเครื่องมือแรกเลยที่เรียกว่า Straight Connector นะครับวิธีการก็คือว่าในกรณีที่ท่านต้องการจะเชื่อมโยง 2 ชิ้นงานเข้าด้วยกันนะครับถ้าเลือกที่เครื่องมือ Connector Straight Connector เรียบร้อยแล้วนะฮะท่าน เลื่อน pointer ไปที่ชิ้นงานใดชิ้นงานหนึ่งนะฮะเมื่อ เลื่อนไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นปุ่มลูกศรเหมือนกับว่าถูกบล็อกอยู่เหมือนกับเป็นปุ่มปืนนะฮะบล็อกอยู่เป็นเป้าเล็งนะฮะท่านคลิก เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ท่านลากออกมานะฮะ คลิกเสร็จแล้วก็ปล่อยมือนะฮะไม่เป็นไรเสร็จแล้วมาอีกชิ้นงานหนึ่งเสร็จแล้วกดคลิกอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าเส้นเขาจะเชื่อมโยงกัน นะครับทีนี้สองชิ้นงานเนี่ยถ้า เราเคลื่อนย้ายชิ้นงานไหนนะฮะเส้นก็จะตามไปด้วยแล้วที่เส้นเนี่ยเขาจะมีจุดอยู่ด้วยนะฮะจุดตรงนี้เนี่ยท่านสามารถที่จะ จับลากไปแปะไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งของชิ้นงานได้นะครับ